ฮอดรังต่อ เมื่อย ถึงเลยครับพูดอะ เดี๋ยวเลื่อยลงเลยเนาะ เป็นการเสียเวลา เลื่อยบ่ขาด เอายากครับพี่น้องได้ต่อมาแล้ว ว่าสิมาเอาหังที่สองพี่น้องเขามาเมียนให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เขา แบบนี้สูญพันธุ์นะพี่น้อง <laughs> โอ้ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับมื้อนี้กา พาพี่น้องมาขึ้นเอาต่อหังที่เรามาเห็นไว้เมื่อวานนี้นะครับหังที่3นะครับที่อยู่ถึงยอดขามมันขึ้นได้อยู่นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้มันฮ้อนหลายพี่น้องผมสู้ไหวสิเป็นลมนะครับแดดแต่มื้อนี้อากาศทรงดีนะครับน่าจะเย็นสบายอยู่กะมันพอขึ้นได้นะครับมันเป็นต้นมะขามบ่ต้องตอกทอยตอกอย่างนะพี่น้องก็พอเสียเอาได้อยู่เดี๋ยวเราขึ้นไปมัดเชือกแล้วหย่อนลงมานะครับ หวังว่าสิขาวอากลากสีเต็มไม่เอาเด้อก็ได้เอาไปส่งลูกค้านะครับมื้อนี้จะมาครึ่งวันนะครับเพราะว่าตอนบ่ายต้องเอาต่อไปส่งลูกค้าเด้อพี่น้องอย่างใดก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับหวังว่าสิได้ต่ออีกนะครับก็เลาะส่องไปเรื่อยๆแล้วก็จะวนไปเอาหังที่ผมไปเพาะไว้ในป่าพุ่นอีกหังหนึ่งนะครับที่เคยถ่ายคลิปลงไปหลายมื้อแล้วล่ะ ก็หวังว่าจะยังเหลืออยู่พี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปเอาหังนี้กันก่อนไปครับ เมื่อยพี่น้องมาถึงหังต่อแล้วนะครับก็ยังเหลืออยู่แต่ผมไม่ได้เอากล้อง ซูมมาเด้อ เพราะว่ามันขนของพลุงพลัง นะครับต่อเขาอยู่ถึงปูนครับ สูงอยู่แต่ว่าเราสิ ขึ้นไปถึงตรงนี้แล้วก็ตัด ให้มันพลิกย่อยลงมานะครับ เราก็สิย่อนลงมาตัดเอาหัง ย่อนเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอย่างนั่งเซาเมยกินน้ำกินท่าก่อนพี่น้องไปลุยขอให้ได้หลายๆเด้อ เมื่อย ใส่ชุดก่อนพี่น้อง ยุงก็หลาย โอเคเดี๋ยวลุยกันครับพอกันทั้งเทิงเด้อถ่ายเป็นระยะครับถ่ายบ่ได้กับบ่ถ่าย <laughs> มาได้ครึ่งต้นแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใส่หน้ากาก ถึงพูดแล้วครับ เมื่อยครับเมื่อย ออกซิเจนในเลือดน้อย เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปนะครับค่อยๆขึ้น ค่อยๆเอาหมูต้องรีบพี่น้อง เขาจะได้บ่เมื่อย ไป หอดลังต่อ เมื่อย คุณเถอะครับพูดอ่ะ เดี๋ยวเลื่อยลงเลยเนาะ มันเป็นการเสียเวลา อาจจะบ่ถ่ายนะพี่น้องช่วงนี้เสียวว่ะ รีบตัดรีบลงไปเบิ่งข้างล่างดีกว่านะครับ อย่าว่ากันเด้อ เมื่อย เลยบ่ขาด ขาดแล้ว โอ้เหงื่อเข้าตา ขาดแล้วเด้อพี่น้อง เสือไปในห้างต่อโอ้อยู่ข้างล่างนะ นั่นเด้อครับนะเห็นบ่ ห้อยอยู่นั่นแหละ โอ้ เดี๋ยวดึงเอาก่อนครับ เอายากครับพี่น้องได้ต่อมาแล้ว แต่เชือกผมอ่ะเหี่ยลงไปทางล่างกูด่ะหย่อนบ่ได้แล้วบ่ได้สิได้พายลงนะครับ โอ้ เขาได้บ่ เอา งามอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปลงไปเบิ่งข้างล่างคักๆเนาะ โอ้เชือกหลุดเสียงหลาย ไปลงข้างล่างครับเสียว ลงถึงพื้นโดยสวัสดิภาพพี่น้องโชคดีเชือกมาค้างอยู่กลางต้นให้นะครับ ได้มาแล้ว โอเค ว่าจะไม่ได้ตอกทอยก็ได้ตอก3ดอกก็ขึ้นตรงนี้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอกครับพี่น้องฮ้อนเมื่อยหลาย ไปเก็บของก่อนครับ ได้อยู่รังแรก ออกมาแล้วด้วยครับโอ้นั่งพักอยู่โดนเติบแล้วเกือบตายเลย ฮ้อนคัก ได้อยู่ กองยี่เล่ทุกอย่างเลย <laughs> คนมันสิตายแล้วพี่น้องเปียกเบิดครับ ก็ พอได้อยู่จากเล็กจากน้อยนะวะเนาะพี่น้องเนี่ย โอเค1 2 3น่าจะได้จาก3ชั้น4ชั้น 3-4 ชั้นอยู่นะครับนี่นะ ผมอยากเอาออกจากถุงเดี๋ยวจะได้พายไปรถเลยนะครับ ก็งามอยู่ฮังแรกเดี๋ยวไปดูฮังสองกันเอาได้บ่ฮังนี้ตอนแรกผมขึ้นไปครึ่งต้นเลยเด้อพี่น้อง ผมว่าสิบ่เอา <laughs> เกิดความลังเลครับแต่ขึ้นไปแล้วเนาะยังไงก็ต้องเอาเนาะโอเคงามอยู่ครับ ไป ว่าสิมาเอาฮังที่สองพี่น้องเขามาเมียนให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนำคลิปเขามาคักๆพี่น้อง สำเร็จสำนึงมันหาบ่เห็นเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเขาปั้มมาเลยวะ แล้วเขาก็จูด จูดแล้วก็ปั๊มเอาเลย <laughs> บ่ได้จอยหังนี้ พูดหน่อยครับโอ้เอาใหม่ๆเลยเนี่ย ไม้ยังสดอยู่เลยครับ นี่เผา แบบนี้สูญพันธุ์นะพี่น้อง <laughs> โอ้ เรียบร้อยครับ เขานำหอยคลิปเรามาเอาคักๆครับพี่น้อง เพราะว่า สำใดสำหนึ่งนี่ มันหายากครับทางนี้นะถ้าบุขึ้นต้นไม้เบิ่งเด้อพี่น้อง โอเคคลิปนี้อาจจะจบแค่นี้นะครับถ้าไปอีกแล้วผมบ่เห็นเด้อพี่น้อง ไปยังไงก็ไปสรุปผลงานอยู่บ้านพูดแหละครับ <sighs> กลับมาบ้านแล้วนะครับก็ มันต้องทำเวลาเนาะต้องเอา ต่อไปส่งลูกค้าก็เลยต้องได้มานะครับจริงๆผมก็ไปเพาะอีกห้างหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่ามันหาบ่เห็นพี่น้องเพราะว่ามันบินลงป่าใหญ่นะครับมันต้องไปขึ้นต้นไม้ขึ้นอย่างมันเสียเวลาครับผมก็เลยกลับมาก่อนนะครับนี่ผลงานของเราได้ห้างเดียวนะครับ จากงามบ่งามพี่น้องบ่งามปานใดหรอกครับก็พอได้เนาะพอได้ค่าน้ำมันนี่นะครับนี่ได้3แผ่น อันนี้ก็เป็นแผ่นที่4ก็แกะออกน้อยๆเนี่ยเอาไว้นึ่งนะครับ โอเคอยู่นี่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อครับก็สั้นๆนะครับคลิปนี้อาจจะบ่สวยงามไปได้มันเป็นตาย่านเนาะครับขึ้นไปก็ได้มันก็สูงเติบแล้วครับต้นมะขามอ่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง ครับ